ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ หกสามสอง มรณะธัมมะ แปลว่าสัตว์ทั้งหลายมีความตายเป็นธรรมดา ชมรมบ้านธรรมะมสพ ทุกคนที่เกิดมาในที่สุดแล้วก็จะต้องตาย ไม่มีใครรอดพ้นจากความตายไปได้เลยแม้แต่คนเดียว จะอยู่ที่ไหนก็ไม่พ้น เราไม่รู้ว่าความตายจะมาถึงเมื่อใด แม้อย่างนั้นเรื่องตายก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่เรื่องใหญ่ที่ควรจะพิจารณาคือ ก่อนที่วันนั้นจะมาถึง ควรได้ทำอะไรที่จะเป็นประโยชน์แก่ชีวิต เพราะถ้าเป็นผู้ประมาทมัวเมาไม่สะสมกุศล ไม่มีการฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรม อบรมเจริญปัญญา มีแต่เพลิดเพลินเป็นไปกับกิเลสอกุศล เก็บสะสมสิ่งสกปรกไว้ในจิตโดยตลอด ย่อมไม่คุ้มค่ากับการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ซึ่งได้อย่างยากแสนยาก พอความตายมาถึงจะขอผัดผ่อนว่าขอฟังธรรมก่อน ขอให้ทานก่อน ขอให้เจริญกุศลก่อนก็เป็นไปไม่ได้ พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง อนุเคราะห์เกื้อกูลเพื่อความเป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิตอย่างแท้จริง ฟังพระธรรมซ้ำๆ ศึกษาซ้ำๆ ย้ำแล้วย้ำอีก ก็เพื่อให้ความเข้าใจถูกเห็นถูก ตรงชัดเจนยิ่งขึ้น เพื่อความไม่ประมาทในชีวิตที่สั้นแสนสั้น ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ ขอนำเสนอคำว่า มรณะธัมมะ หมายถึงสัตว์ทั้งหลายมีความตายเป็นธรรมดา อ่านตามภาษาบาลีว่า มรณะธัมมะ มาจากคำว่า มรณะ แปลว่าความตาย กับคำว่าธัมมะ หมายถึงความเป็นธรรมดา รวมกันเป็น มรณะธัมมะ แปลว่า สัตว์ทั้งหลายมีความตายเป็นธรรมดา แสดงถึงความเป็นจริงว่า สัตว์โลกทั้งหมดไม่มีเว้นเลย เมื่อเกิดมาแล้วล้วนมีความตายเป็นธรรมดาด้วยกันทั้งหมด ต้องไปสู่อำนาจของความตาย คือไม่มีใครรอดพ้นจากความตายไปได้เลย แม้แต่คนเดียว ความเกิดย่อมมีอยู่ตราบใด ความตายก็ย่อมมีอยู่ตราบนั้น เมื่อเหตุปัจจัยพร้อม ความตายก็ย่อมเกิดขึ้น ซึ่งก็คือจิตขณะสุดท้ายของชาตินี้ เกิดขึ้นทำกิจหน้าที่เคลื่อนพ้นสภาพความเป็นบุคคลนี้ จะกลับมาเป็นบุคคลนี้อีกไม่ได้เลย ไม่มีใครอยู่เหนือความตายได้เลย ตามข้อความในปรมัตถทีปนี อรรถกถา ขุททกนิกาย วิมานวัตถุ จุลลัทธวิมานดังนี้ บทว่าโนเตปิอชลา มาลา ความว่า มีความแก่และความตายเป็นธรรมดาทีเดียว อธิบายว่า แม้ความเป็นผู้มีทรัพย์มากเป็นต้น ก็ห้ามความแก่และความตายที่อยู่เหนือท่านเหล่านั้นไม่ได้ พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงตลอด สี่สิบห้า พรรษา เกิดจากการที่พระองค์ทรงบำเพ็ญพระบารมีมาถึง สี่อสงไขยแสนกัป ซึ่งเป็นระยะเวลาที่นานมาก ทุกคำจึงมาจากพระคุณอันประเสริฐยิ่งของพระองค์ การที่แต่ละคนจะได้มีโอกาสได้ยินได้ฟังพระธรรม แต่ละคำที่พระองค์ทรงแสดงในครั้งนั้น และได้สืบทอดมาจนถึงยุคนี้สมัยนี้ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พระธรรมยังดำรงอยู่ จึงเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต เป็นไปเพื่อความเจริญขึ้นแห่งปัญญา ความเข้าใจถูกเห็นถูกโดยตลอด พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ไม่ว่าจะเป็นส่วนใดของคำสอน ก็ล้วนเป็นคำจริง เป็นคำอนุเคราะห์เกื้อกูล เป็นเครื่องเตือนที่ดีในชีวิตประจำวัน เพื่อให้ผู้ที่ได้ฟังได้ศึกษา มีความเข้าใจถูกเห็นถูก มีความประพฤติที่ดีงามทั้งทางกาย ทางวาจา และทางใจ ขัดเกลากิเลสซึ่งเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิต จนกระทั่งสูงสุดเพื่อความเป็นผู้หมดจดจากกิเลส ดับกิเลสทั้งปวงได้อย่างหมดสิ้น ตราบใดที่ยังไม่ได้ดับกิเลสทั้งปวงจนหมดสิ้น การเวียนว่ายตายเกิดย่อมมีอยู่ตราบนั้น ไม่เป็นสุคติภูมิก็เป็นทุคติภูมิ ตามกรรมของแต่ละบุคคล กล่าวคือ ถ้าเป็นผลของกุศลกรรม ก็ทำให้ไปเกิดในสุคติภูมิ เกิดเป็นมนุษย์หรือเกิดเป็นเทวดา ตรงกันข้าม ถ้าเป็นผลของอกุศลกรรม ก็ทำให้ไปเกิดในอบายภูมิ เป็นสัตว์นรกบ้าง เป็นเปรตบ้าง เป็นอสุรกายบ้าง เป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง ตามควรแก่กรรมของแต่ละบุคคลที่ได้กระทำมา ชีวิตเป็นการเกิดดับสืบต่อกันของจิตแต่ละขณะ จิตขณะหนึ่งเกิดแล้วดับไปเป็นปัจจัยให้จิตขณะต่อไปเกิดขึ้นเป็นไป ที่กิเลสซึ่งเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิตเกิดขึ้นเป็นไป ก็เพราะได้สะสมมาแล้วในอดีต เกิดขึ้นเป็นไปตามเหตุปัจจัย เมื่อปัญญายังไม่เจริญขึ้นถึงขั้นที่จะดับกิเลสได้ กิเลสก็จะเกิดขึ้นอีกต่อไปอย่างเช่นในชาตินี้ และเพราะยังมีกิเลสอยู่นี้เอง การเวียนว่ายตายเกิดจึงยังไม่จบสิ้น เป็นเหตุให้มีสภาพธรรมะเกิดดับสืบต่อไป ยังไม่พ้นจากทุกข์ในสังสารวัฏ การเกิดในภพหนึ่งชาติหนึ่งนั้นสั้นมากไม่ยั่งยืนเลย ความเกิดยังเป็นไปตราบใดความตายก็ย่อมมีอยู่ตราบนั้น แม้จะเกิดเป็นเทวดามีความสุขสะดวกสบายทุกอย่าง แต่ถึงอย่างไรแล้วในที่สุดก็จะต้องเคลื่อนพ้นจากความเป็นเทวดา แม้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็เช่นเดียวกัน เกิดมาในแต่ละภพแต่ละชาติก็ต้องสิ้นสุดที่ความตายทั้งนั้น เกิดแล้วก็จะต้องละจากโลกนี้ไปด้วยกันทั้งนั้น แล้วยังต้องเกิดอีก ยังต้องเดินทางต่อไปในสังสารวัฏ มีการเกิดอยู่ร่ำไปตราบใดที่ยังไม่หมดกิเลส ซึ่งก็ไม่พ้นไปจากความเกิดขึ้นเป็นไปของธรรมะนั่นเอง ไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวตน มีแต่ธรรมะแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งเท่านั้น ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นั้น บุคคลรอบข้างไม่ว่าจะเป็นบิดามารดาญาติพี่น้องเป็นต้น ย่อมสามารถช่วยเหลือทำกิจในด้านต่างๆแก่เราได้ แต่พอถึงเวลาตาย บุคคลเหล่านั้นไม่สามารถที่จะช่วยต้านทานไว้ได้เลย กล่าวคือไม่สามารถเป็นที่พึ่งให้ไม่ตายได้ ใครๆก็ช่วยเราไม่ได้เลยจริงๆแม้จะมีแพทย์ผู้มีความสามารถมากเพียงใด ก็ไม่สามารถทำให้ไม่ตายได้ จึงไม่มีใครสามารถรอดพ้นจากความตายไปได้เลย ดังนั้นต้องไม่ลืมเลยว่า ทุกคนกำลังจะตาย จะตายเหมือนอย่างคนที่ตายไปแล้ว บางคนไปเยี่ยมคนป่วยหนักคิดว่าเขากำลังจะตาย แต่ความจริงทุกคนทั้งหมดเลยกำลังจะตาย คนที่ไปเยี่ยมอาจจะตายก่อนก็ได้ ซึ่งไม่มีใครล่วงรู้เลยว่าใครจะตายเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไร แต่ทุกคนกำลังจะตายแน่นอน มั่นใจได้เลยว่าตายแน่นอนทุกคน พอถึงเวลานั้นก็ตายแน่ๆ เมื่อจิตขณะสุดท้ายในภพนี้ชาตินี้เกิดขึ้น ก็ต้องละจากโลกนี้ไป เมื่อเป็นเช่นนี้ก่อนตายจะทำอะไร ซึ่งควรจะได้พิจารณาจริงๆว่า เมื่อแต่ละคนจะต้องตายอย่างแน่นอน เพราะสัตว์ทั้งหลายมีความตายเป็นธรรมดา ถ้าเห็นว่าสิ่งใดมีประโยชน์ที่สุดก็ทำสิ่งนั้น ไม่ทำสิ่งอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือ ทำดีและฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรมให้เข้าใจ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ทั้งกับตนเองและผู้อื่น นั่นคือประโยชน์ที่ควรจะเกิดขึ้น ก่อนที่จะตายจากความเป็นบุคคลนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีค่า เป็นสิ่งที่ประเสริฐ ที่จะสะสมสืบต่อไป เป็นที่พึ่งต่อไป จบภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ มรณะธัมมะ หมายถึงสัตว์ทั้งหลายมีความตายเป็นธรรมดา ชมรมบ้านธรรมะ มสพ สมาชิกเลขที่ แปด หก เจ็ด วันจันทร์ที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก